นี่อาจจะดูเป็นเรื่องธรรมดานะ แต่ว่าจริงๆแล้วเป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่มาก ในการที่จะได้รู้เรื่องของ กระแสน้ำเนี่ยทำให้เกิด เป็นบ่อกเกิดของ การตั้งเมืองที่สำคัญ ของอาณาจักรโบราณอย่างนครวัด ที่เห็นนี่คือแม่น้ำโตนเลสาบอยู่ใกล้ๆนะ ส่วนฝั่งไกลนี่คือแม่น้ำโขง แล้วก็ไหลรวมกันตรงนี้ ตรงนั้น ตรงนี้ แล้วก็ไปที่เวียดนาม ก็คือ ตาม ที่ ข้อมูลทาง ธรณีวิทยาหรือว่าทาง ธรรมชาตินั่นนะ เขาบอกว่า แม่น้ำเนี่ย แม่น้ำ โตนเลสาบเนี่ย แล้วก็ข้างบนแม่น้ำโขงเนี่ย แม่น้ำโขงเนี่ยจะเป็นกระแสหลัก ส่วนแม่น้ำโตนเลสาบเนี่ย ที่ไหลมาจากฝั่งนู้นฝั่ง ทางเหนือเนี่ย กำปงชนังเนี่ย จะไหลลงเป็นแม่น้ำรองนะ นี่คือกระแสรองแล้วก็ไหลเข้าไปหาแม่น้ำโขงตรงนี้ แล้วก็ไหลไปเวียดนาม แม่น้ำโขงเนี่ยจะสูงกว่าแม่น้ำโตนเลสาบ เวลาหน้าแล้งเนี่ยก็คือประมาณช่วงเดือน ประมาณพฤศจิกาหรือธันวา เขานับธันวานะ แล้วก็ถึงเมษาก็คือธันวาคือ 12 แล้วก็ 1 2 3 4 เนี่ย หรือบางช่วงก็คืออาจจะเป็น 11 ด้วย 11 12 แล้วก็ 1 2 3 4 น้ำเนี่ย จะไหลจาก กำปงชนังเนี่ย วิ่งมาปุ๊บ มาฝั่งนี้ ก็คือจะไหลจากซ้ายเนี่ยนะ ไปขวา นี่คือหน้าแล้งนะ เพราะอะไร เพราะหน้าแล้งเนี่ย น้ำมันน้อย แม่น้ำโขงเนี่ยก็คือจะ ลดระดับลงมา ทำให้ระดับแม่น้ำโขงต่ำ จะทำให้น้ำจากโตนเลสาบไหลลงมาสู่แม่น้ำโขงได้ เราก็เลยจะเห็นว่า เห็นไหมเห็นจอกเห็นแหนนะ เห็นพืชน้ำเนี่ยกำลังไหลจากซ้ายไปขวาเห็นไหม จะเห็นชัดเจนโดยดูจากจอกแหนนะ นี่แสดงว่าเข้าสู่หน้าแล้งละแสดงว่าปีนี้ ฝนตกไม่หนัก แต่ถ้าเกิด ช่วงหน้าฝนหนักๆนะ ตั้งแต่เดือน 5 เดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาเนี่ย แม่น้ำจะไหลจาก ขวาไปซ้าย เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยซึ่งเป็นเดือนพฤศจิกาละ วันนี้วันที่ 7 พฤศจิกา ก็คือ จะแสดงว่าปีนี้มันแล้ง มันเข้าสู่หน้าแล้งละ พอหน้าแล้งเนี่ย แม่น้ำโขงต่ำแม่น้ำจากนี่คือจากโตนเลสาบ ก็เลยจะ ไหลลงมาสู่แม่น้ำโขงได้ นี่คือหน้าแล้ง จากนี้ไปก็คือ วันนี้ 7 พฤศจิกา ธันวามกรากุมภามีนา แม่น้ำจะไหลจาก ซ้ายไปขวา แม่น้ำจะไหลจากซ้ายไปขวา ซึ่งจะมีผลทำให้อะไร มีผลทำให้ โตนเลสาบขนาดจะเล็กลงเขาบอกว่าช่วงเนี้ยช่วงพฤศจิกาธันวา มกรากุมภามีนาเมษาเนี่ย ความกว้างความยาวของโตนเลสาบ จะเล็กลง 6 เท่า และแม่น้ำก็จะ ไหลจาก กำปงชนัง ไปที่พนมเปญแล้วก็ไหลออกสู่ ฮานอยออกสู่นู่นน่ะ ออกแก้วไหลออกสู่ โฮจิมินห์นู่นแหละ แต่ถ้าเกิดเป็นหน้า ฝนก็คือจากพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหา กันยาตุลา แม่น้ำจะไหลจากตรงเนี้ย จะไหลจากตรงเนี้ย ย้อนกลับไป กำปงชนังย้อนกลับไป เสียมเรียบนู่นแหละ จะย้อนขึ้นเหนือพูดง่ายๆจะย้อนขึ้นเหนือ อันนี้คือวิถีของแม่น้ำ แล้วน่าทึ่งตรงไหนรู้ไหม น่าทึ่งตรงที่ว่า กระแสน้ำนี่แหละคือตัวแปรสำคัญ ที่จะเป็นตัวกำหนดที่ตั้ง ของ อาณาจักร พระนครน่ะก็คือเมืองเขมรพระนครที่พระเจ้า ชัยวรมันที่สอง ตั้งเมืองที่พศพื้นที่คศ802ที่ โลลัวโลโลลูสโลลูส ที่เขาว่า แผลงมาจากหริหราลัยหริหราลัย ซึ่งเป็นที่ตั้งของพระ ปราสาท ปราสาท เพรียโคปราสาทบากองแล้วก็ปราสาทโลเลยแล้วก็ปราสาท มนตรี ตรงโซนนั้นน่ะเป็นเมืองหลวงแห่งแรกของเขมรพระนครก็คือ ตั้งแต่ช่วง802ถึง9ถึง9เท่าไหร่อะถึง9ถึง889อ่ะก่อนที่พระเจ้ายโสวรมัน จะย้ายไปตั้งที่ใกล้ๆกับ นครวัดนครธมปัจจุบันนี้ที่เรียกว่า ยโสธรปุระ พระเจ้ายโสธร พระเจ้ายโส ธรวรมันเนี่ย ตั้งจากโลเลย ย้ายไปที่แถวนครวัดนครธมปัจจุบัน แต่คำถามที่คือว่า จุดที่พระเจ้าชัยวรมันที่สองไปตั้งอยู่คือแถวโลเลยเนี่ย แถวโลเลยแถวโลลุสเนี่ย ท่านจะไม่ตั้งเมืองติดกับ แม่น้ำทะเลสาบ โตนเลสาบเกินไป ท่านดูว่าตำแหน่งไหนที่ทะเลสาบ ขึ้นสูงสุด แล้วค่อยไปตั้งเมืองซึ่งเขาบอกว่าเมืองที่ตั้งเนี่ยน่าจะอยู่ ศูนย์กลางน่าจะอยู่แถวแถวปราสาทมนตรี ท่านก็เลยไปตั้งเมืองที่อยู่ใกล้ๆตรงนั้น คือถ้าเกิดห่างมากก็ไม่ได้ห่างมากก็คือจะเอาน้ำไปใช้ ทำไร่ทำนาปลูกข้าวก็ ทำคลองไกลเกินไป ถ้าเกิดชิดมากก็จะถูกน้ำท่วมเหมือนกับเมืองกำปงชนัง เพราะฉะนั้นท่านเลยตั้งเมืองหริหราลัยเนี่ยที่ว่า เมืองหลวงแห่งแรกเนี่ยอยู่ห่างจาก ทะเลสาบโตนเลสาบพอสมควรนี่คือที่มาของมัน อันนี้แค่เชิงของ อะไรนะเชิงของธรรมชาตินะ แต่ที่ท่านต้องไปตั้งลึก ตรงนั้น ทำไมไม่ไปตั้งแถวอังกอร์บุรีหรือว่าแถว ตะแก้วตรงนั้นน่ะ ที่เป็นปากทางในการค้าขาย คำถามก็คือเพราะว่าตรงนู้นน่ะ ก็คือตรงนี้เนี่ย ตรงนู้นเนี่ยมันอยู่ใกล้กับ ท่าเรือ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยอาณาจักรของพระเจ้าไสเลนทราหรือ ซึ่งเป็นอาณาจักรที่ใกล้เคียงกันกับ พวกศรีวิชัยนะเขาบอกว่าเป็นแขนงหนึ่งของศรีวิชัยนะ พระเจ้าไสเลนทราตอนนั้นยิ่งใหญ่มากก็คือ เป็นเจ้าทางทะเลเป็นเขาเรียกว่าเก็บค่าตงทางทะเล มีการค้าขายระหว่างจีนกับอินเดียเยอะ ท่านกลัวว่าความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าไสเลนทรา จะทำให้ ท่าน มาตีท่านได้ท่านเลยต้องไป สร้างเมืองหลวงที่ลึกหน่อยก็คือใกล้ๆกับนู่นอะเสียมเรียบ นี่คือเหตุผลทางการเมือง นี่คือว่าทำไม เมืองหลวง ของพระนครยุคเขมรพระนครหรือว่ายุคอังกอร์เนี่ยต้องไปตั้งลึกถึง ริมทะเลสาบโตนเลสาบ ใกล้ๆกับเสียมเรียบ คือบางอย่างถ้าเกิดเราเห็นธรรมดาเราไม่ได้รู้ลึกซึ้งก็ อาจจะไม่เห็นถึงความยิ่งใหญ่ เนี่ยซ้ายมือน่าจะไปทางเสียมเรียบกำปงชนัง อันนี้คือเหตุผลเรื่องแม่น้ำ ทำให้เกิด ตำแหน่งที่ตั้ง แม่น้ำและการเมือง แล้วที่ฉลาดกว่านั้นนะ ที่สมัยพระเจ้าชัยวรมันที่ สองตั้งเมืองหลวงที่ เลลูสนะ ที่เขาอ้างว่า อาจจะแผลงมาจากคำว่าหริหราไรเนี่ย เป็นการ คานอำนาจกันระหว่าง ศาสนาฮินดูหรือศาสนาพราหมณ์เนี่ย นิกายไวษณพนิกายกับ ไสยวนิกาย คือพุทธก็ยังมีมหายานหินยานใช่ไหม ฮินดูก็เหมือนกันฮินดูก็มีคนที่เชื่อว่าพระวิษณุหรือ ไวษณพนิกายเนี่ย พระวิษณุยิ่งใหญ่กว่า ขณะเดียวกันทางไสยวนิกายก็คือหรือพระอิศวรเนี่ยก็นับถือว่าเฮ้ย พระศิวะยิ่งใหญ่กว่านะอะไรเงี้ย สุดท้ายท่าน ฉลาดมาก พระเจ้าชัยวรมันที่สองฉลาดมาก ท่านตั้งคำว่าหริก็คือหรินี่เป็นชื่ออวตารหนึ่งของพระนารายณ์ หรือพระนารายณ์ที่คนไทยเรียกพระนารายณ์แต่จริงๆก็คืออีกชื่อหนึ่งก็คือพระวิษณุ พระวิษณุเนี่ยมีตั้งเป็นพันชื่อพันกว่าชื่อนะ หนึ่งในชื่อนั้นก็คือหริ หริก็คือชื่อหนึ่งของพระนารายณ์ จำไม่ได้แล้วแปลว่าอะไรหริก็คือ แค่ผู้มาปลดปล่อยผู้มาอะไรสักอย่างนั่นแหละ ส่วน หริแล้วก็หารา หารานี่คือเป็นชื่ออีกชื่อหนึ่งของ พระ วิษณุเพราะฉะนั้นเขาเลยเอาหริแล้วก็หารามารวมกันก็กลายเป็นหริหารา ไรหริหาราไรก็คือเป็น เหมือนกับเป็นดินแดนของ ความปรองดองระหว่างศาสนา ฮินดูสองนิกายคือนิกายไวษณพ ที่นับถือพระวิษณุกับนิกายไวยสยะเอ้ยนิกาย ไสยวนิกายก็คือนับถือ พระวิษณุเอ้ยพระศิวะ ซึ่งนี่คือ ที่มา ทั้งในแง่ชื่อแล้วก็ที่มาของในเรื่องของการตั้งเมือง ตรงนี้เราจะเห็นว่าที่ตั้งเมืองของ พระเจ้าชัยวรมันที่สองนี้ มีผลและเหตุผลมาจากเรื่องของทิศทางการไหลของน้ำด้วย ยิ่งใหญ่ไหม ก็วันนี้อาจจะวิชาการนิดหน่อยนะครับ <laughs> ก็ นี่คือความ เหตุผลของการตั้งเมือง เขมรมหานคร ที่ลอลูสหรือหริหราลัย